พุธกลางคืนค่ะ หน้าที่การงานวันนี้ อ่ะ การงานมีปัญหา หนึ่ง ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองเนี่ย ช่วงนี้ระวังเรื่องคดีความ หรือถ้าการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ การซื้อการขายนะคะ หรือว่าการดีลงานวันนี้ อ่านเงื่อนไขอ่านข้อตกลงให้ดีไม่งั้นจะมีคดีความได้นะคะ หรือขาดทุนได้ ต้องดูดีๆ ต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ เรื่องงานนะนะคะ ไม่นอกลู่ไม่นอกทางนะคะ ถ้าคุณทำอะไรผิดกฎในองค์กรสะ เขาจะ ย้อนหลังคุณได้ หรือจะมีคดีความย้อนหลังได้ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ให้ทำวันนี้ให้ถูกต้อง วันหน้าจะไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าวันนี้ถูกต้องแล้ววันหน้าไม่ต้องกลัวใดๆนะคะ พุธกลางคืนนะคะ ยึด ยึด ข้อนี้ไว้นะคะ เรื่องงานนะนะคะ มีโอกาสทะเลาะกับลูกค้าลูกขาย ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน วันนี้หงุดหงิดใจทุกอย่างนะคะ บริ แม้แต่เวลายังบริหารไม่ได้เลย วันนี้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือแผนการที่เราทำไว้นะคะ มีโอกาสที่เราจะเกเรงานด้วยวันนี้นะคะ ไปต่อเรื่องการเงินนะคะ การเงินวันนี้มีรายจ่ายนะคะ แต่ใดๆคุณเอาอยู่นะ คุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะ ใจนักเลงนะคะ ไพ่ราหูมาตรงกับวันพุธกลางคืนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ได้เยอะออกเยอะ นะคะ การเงินเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ระมัดระวังนะคะ จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าคุณมีรายจ่ายรออยู่นะคะ จำเป็นแล้วก็คุณสามารถนะคะ แก้ไขได้นะคะ ต่อให้ถ้าใครเดือดร้อนทำเรื่องกู้เรื่องยืมผ่านนะคะ เอกสารผ่านอ่ะ ไปต่อเรื่องความรักค่ะ ความรักช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดใจนะคะ ทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ อยู่ในช่วงตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ แต่สำหรับคนโสดเนี่ยปล่อยไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่าเจ้าชู้ อย่าดึงใครเข้ามา ถ้าเรายังไม่แน่ใจ ไม่งั้นปัญหามันจะเกิดในอนาคต เรื่องความรักก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่ดีเลยนะคะ เจอคนที่งี่เง่าหรือจู้จี้หรือคนอารมณ์ร้อนด้วยช่วงนี้ ถ้าถ้ามีคนเข้ามาก็จะเจอคนประเภทนี้นะ ไปต่อเรื่อง โชคลาภนะคะ โชคลาภเนี่ย โอ้โห กล้าได้กล้าเสียมากเลยช่วงนี้ใจใหญ่ใจโตนะคะ แต่นะคะ ถ้าเบาได้ก็เบาเนาะ เลขคำนวณเลขใกล้ตัวนะคะ คือสื่อนำโชค หนึ่งห้าแปดหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ สีเสริมดวงให้ใส่ดำใส่แดงหรือเขียวนะคะ ส่วนสุขภาพเนี่ย ไมเกรนความเครียดความดันนะคะ หัวเข่า ช่วงนี้งานเยอะปัญหาเยอะทำให้ความดันขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เข้าถึงธรรมนะคะ ถึงจะปล่อยวางได้เนาะ ต้องต้องแก้ที่ตัวเรานะคะ วันนี้เราต้องเย็นเข้าไว้ ไม่ประมาทในชีวิตทุกๆด้าน ไม่ว่าเงินงานแม้กระทั่งเรื่องความรักนะ ทุกอย่างต้องมีสตินะคะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ระวังเรื่องอุบัติเหตุเพศภัยนะคะ การดีลงานติดต่องานระวังทะเลาะหรือผิดพลาดนะคะ เราไม่ควรประมาท วันนี้ขับรถก็อย่าขับรถเร็วนะคะ จะมีเรื่องบริวารหรือคนใกล้ตัวทำให้เดือดร้อนต้องแก้ปัญหานะ ใดๆคุณเอาอยู่นะ แต่ว่ามันจะทำให้คุณเครียดจะทำให้คุณหงุดหงิดใจ แต่ยังไงคุณแก้ปัญหาได้นะคะ วันนี้ แต่จะเจออะไรที่มันทำให้เรานะคะ มีความหงุดหงิดใจหรือเป็นอะไรที่เราต้องแก้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องมีสติไม่ประมาทแล้วใจเย็นๆนะคะ วันนี้โชคดีนะคะ พุธกลางคืน ต้องมีสตินะ สุขภาพดูแลด้วยนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือด ความเครียดความดันเนี่ย ต้องระมัดระวังนะ วันนี้นะคะ โชคดีจ้ะ ควรพบหมอบ้างก็ดีนะ วันนี้นะคะ ถ้ามีอาการ